โอเคครับผมบันทึกแล้วเนาะโอเคครับ ถึงยังวะ โอเคครับบันทึกแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับคลิปนี้ก็คือคลิปทำนายดวงทั่วๆไปนะครับการงานแล้วก็การเงิน ในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2564 สำหรับชาวราศีธนูนะครับชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคมนะครับขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังอนุชาอยู่นะครับถ้าใครติดตามมานานแล้วเนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆถ้าใครเพิ่งเข้ามาชมใหม่ๆก็นะครับอนุชาบอกไว้ก่อนนะว่าอนุชาทำนายโดยการเปิดไพ่นะครับไม่มีอะไรพิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับเปิดไพ่อย่างเดียวนะครับแล้วก็อนุชาไม่ให้ดูไพ่นะครับ เป็นแบบนี้มานานแล้วนะครับคือลดประเด็นความดราม่าแล้วก็ ไม่อยากจะให้ทุกคนแบบ เชื่อมั่น กับคำทำนายมากมายนักนะครับคือเหมือนกับฟังผมฟังแบบสนุกๆก็ได้ฟังขำๆก็ได้นะครับคำทำนายอะไรที่ออกมาไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ใจถ้าอะไรที่ออกมาดีเนี่ยก็เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าเชื่อมั่นหมอดูนะครับเพราะว่าหมอดูเนี่ย ลมปากของเขาแล้วก็การทำนายของเขาเนี่ยไม่สามารถมากำหนดชีวิตของเราได้นะครับเราเองต่างหากต้องกำหนดชีวิตของตัวเราเองด้วยขาและหัวใจของเราเองนะครับเนาะโอเคนะครับฟังโดยการใช้วิจารณญาณแล้วกันเนาะถ้าติดตามมานานแล้วก็ขอบคุณมากถ้าเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ตามนี้นะครับตามนี้เนาะโอเคครับมา ดวงทั่วๆไปนะครับ ในเดือนมีนาคมสำหรับชาวราศีธนูนะ บอกเลยนะว่า คือเรื่องงานเนี่ย ถามว่ามันโอเคขึ้นไหมคือมันน่าจะค่อยๆโอเคขึ้น คือมันมีความคล้ายคลึงนะมันมีความคล้ายคลึงกับธาตุลมอย่างราศีเมถุนอยู่นะครับคือตั้งแต่ผมดูมาเนี่ย ในเดือนมีนาคมเนี่ยเมถุนกุมธนู แล้วก็ราศีอะไรอีกราศีหนึ่งวะเดี๋ยวค่อยไปพูดต่อคือมันจะมีความคล้ายๆกันในเรื่องงานอยู่คือไพ่ออกมาเนี่ยมันคล้ายๆกันในเรื่องงานคือมันไม่เหมือนกันนะแต่มันคล้ายกันว่างานเนี่ยมันยังไม่คือถามว่าถ้าคุณหวังเหมือนกับที่ได้ฟังหมอดูท่านอื่นทำนายว่าเดือนนี้เดือนนั้นมันจะดีมันจะโอเคเนี่ย แต่พอถึงเดือนนั้นจริงๆอ่ะพอเข้าสู่เดือนนั้นจริงๆเนี่ย เฮ้ยหมอดูก็ ที่เคยทำนายไปก่อนหน้านี้ว่าเข้าสู่เดือนนั้นเข้าสู่เดือนนี้มันจะดีนะมันก็ยังไม่ดีทีพอเข้าถึงเดือนนั้นจริงๆเนี่ยหมอดูก็ทำนายไปเป็นอีกอย่างหนึ่งแทนที่จะบอกว่าดีเหมือนกับที่เคยมาพูดมาก่อนหน้านี้ว่าสมมตินะสมมติฟังนะสมมติว่า หมอดูบอกว่า เนี่ยหมอดูพูดในเดือนมกรานะหมอดูพูดในเดือนมกราว่าเดี๋ยวเข้าสู่เดือนมีนาเมษาเนี่ยราศีคุณจะดีแล้วพอมันถึงเดือนนั้นจริงๆอ่ะ คำทำนายของหมอดูเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็กลายเป็นไม่ดีอีก แล้วตกลงว่าจะให้เชื่ออะไรเนาะนั่นแหละคือมันคล้ายๆอย่างนั้นแหละแต่ของผมนะสำหรับของผมนะ ผม ดูจากไพ่แล้วผมบอกได้เลยว่าในเดือนมีนาเนี่ยราศีธนูเนี่ยคนเกิดเดือนธันวาเนี่ยการงานก็ยังยุ่งๆอยู่ คือถามว่าจะ ดีเหมือนกับจับวาง แล้วเราหวังอะไรแล้วมันจะเป็นแบบนั้นโป๊ะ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 ตามที่เราหวังเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้เลยผมบอกเลยผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้และคุณคิดว่ามันจะดีอย่างที่คุณคิดในช่วงเดือนมีนาเนี่ยเรื่องการงานนะเรื่องธุรกิจนะผมว่ามันยังไม่เป็นแบบนั้น แต่ถามว่ามันแย่ไหมมันร้ายไหมมันถึงขนาดกากระอ่วนถึงขนาดโอ้โหท้อแท้ในเรื่องการงานไหม คล้ายๆกับชาวราศีธนูเอ้ยคล้ายๆกับราศีธนูเนี่ยคล้ายๆกับชาวราศีเมถุนเลยไพ่ออกมาคล้ายๆกัน คล้ายๆกันมากกว่าที่ชาวราศีกุมคล้ายๆอีกเพราะว่าถ้าใครฟังราศีกุมมาเนี่ยผมก็จะบอกว่าราศีกุมเนี่ยไพ่การงานเนี่ยคล้ายๆกับชาวราศีเมถุนแต่ดีกว่าหน่อยนึงแต่ราศีธนูเนี่ย เหมือนเลยแทบจะเหมือนกับชาวราศีเมถุนเลยไอ้ไพ่การงานนะคือมันอีลุงตุงนางอ่ะมันยังยุ่งตรงนู้นจับตรงนี้แล้วตรงนี้ยุ่งจับตรงนั้นตรงนี้ยุ่งคือถ้าใครมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่งมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายตำแหน่งมาในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะในช่วงมกราคมกุมภาเนี่ย นี่แหละคือช่วงแห่งการที่คุณกำลังปรับจูนตัวเองอยู่ช่วงเดือนมีนาเนี่ยเป็นช่วงแห่งการจูน แบบยุ่งๆเลยแหละตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างคือมันเหมือนกับการไปทำงานใหม่ได้รับตำแหน่งใหม่อยู่ที่ทำงานใหม่ย้ายที่ทำงานมาใหม่เนี่ยแล้วมันยังไม่เข้าที่เข้าทางถามว่ามันร้ายไหมคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับฟังถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงว่า มันจะร้ายมันจะน่ากลัวมันจะทำให้เราเครียดท้อแท้ไหมไม่ต้องกลัวเพราะไม่มีไพ่ร้ายเลยเหมือนชาวราศีเมถุนเลยคือไพ่การงานเนี่ยยุ่งอีลงตุงนางแต่ไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมาเลย ก็เลยคิดว่าโอ้ อย่างที่ผมพูดนะครับผมพูดซ้ำมา3ราศีแล้วว่าพ่อผมเคยพูดสมัยตอนเด็กๆว่า ลำบากตอนนี้สบายตอนหน้านะลูกนะซึ่งผมไม่ได้ทำตามที่พ่อบอกตอนนี้ผมเลยลำบากอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าผมจะใช้คำพูดเนี้ยทำตอนนี้ให้ลำบากแล้วตอนหน้าตอนอนาคตตอนแก่ๆนะมันจะได้สบายพ่อผมพูดอย่างนี้เลยนะครับพูดตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะ ลำบากตอนนี้นะลูกแล้วตอนหน้าจะสบายวันหน้าจะสบาย เหมือนกันนะครับราศีธนูเนี่ยถ้าคุณคิดว่าช่วงนี้ลำบากคุณลำบากไปเถอะนะเพราะคุณเนี่ยราศีคุณนะก็ดูจาก พื้นฐานของไพ่ที่ผมเปิดดวงรายปีออกมานะ ผมว่าราศีคุณนะก็เกาะกลุ่มอยู่ในกลุ่มราศีที่ดีในปีนี้และนี่มันเพิ่งเข้า สู่ช่วงไตรมาสแรกเองนะครับคือหนทางมันอีกยาวไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสู้ต่อไปผมคิดว่าลำบากตอนนี้วันหน้าสบายวันต่อไปแบบทางมันจะโล่งขึ้นผมไม่ได้รับประกันว่ามันจะดีวิเศษหรือว่าคุณจะเจออะไรที่วิเศษตามที่คุณปรารถนาแต่เชื่อเถอะว่าในเดือนมีนาเนี่ยการงานคุณจะยังอีลุงตุงนังอยู่ ไม่ได้ดังใจคิดบางทีหวังอะไรมันอาจจะพลาดไป แต่ถามว่ามันถึงขนาดว่าผิดหวังทั้งเดือนไหมเดือนมีนาเนี่ยในเรื่องการงานนะมันไม่ขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้วิเศษเลิศเลออะไรผมบอกแค่นี้แหละว่ามันไม่ได้วิเศษเลิศเลออย่างที่คุณคิด แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายในเรื่องการงานหรือธุรกิจ ส่วนผู้ที่ทำอาชีพส่วนตัวนะครับอาชีพส่วนตัวประกอบธุรกิจส่วนตัวมีกิจการส่วนตัวเนี่ยก็ยังทรงๆอยู่ ทรงๆอาจจะเป็นเพราะภาวะโควิดด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่าเปิดจากไพ่มาเนี่ยมันดูเหมือนทรงๆอยู่ตัวคือมันไม่ทรุดลงไปอย่างที่บอกไงว่าไพ่การงานเนี่ยมันอินตุงนาง ยุ่งบ้าง ป่วนบ้างในบางครั้งหรือว่า จับนู่นชนนี่ในบางครั้งแต่ไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมาเพราะฉะนั้นน่ะก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงแต่คุณมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่แตกต่างจากชาวราศีเมถุนที่มันแตกต่างแบบเด่นๆออกมาเลยเนี่ย คือมีไพ่ของการอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะถ้าใครทำงานในหน่วยงานราชการเนี่ยโอกาสที่ดีที่ได้รับการ support เกื้อหนุนหรือว่าเข้าหาผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่เมตตาหรือว่าตอนนี้มีปัญหาก็เข้าหาผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ แต่ถ้ามองในกรณีนี้สำหรับคนที่ ประกอบอาชีพส่วนตัวล่ะจะหาผู้ใหญ่ที่ไหนมาเกื้อหนุนผลักดันช่วยเหลือผมก็เลยมองว่าถ้าคุณคือหลักๆแล้วเนี่ยชาวราศีเมสีธนูเนี่ยเป็นคนที่หัวเดียวกระเทียมลีบอยู่แล้วไม่ค่อยพึ่งพาใครนะครับคือเอาตรงๆเลยคือเขาเหมือนคน เขามีเพื่อนนะ เขามีเพื่อน เขามีญาตินะ แต่ชีวิตเขาเนี่ยราศีธนูเนี่ยเหมือนคนไร้ญาติขาดมิตรเหมือนทำอะไรเนี่ยก็ต้องทำด้วยตัวเองหมดพึ่งพาตัวเองหมดแทบจะพึ่งใครไม่ได้และหรือในอีกมุมหนึ่งเขาเป็นคนแบบนี้ด้วยคือเขาไม่อยากพึ่งพาใครเขาไม่อยากทำให้ใครลำบากคือเขาอยากจะยืนด้วยลำแข้งตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องการความช่วยเหลือใครอยู่แล้วก็เลยเหมือนดูเหมือนคนแบบไปคนเดียวอ่ะฉันทำคนเดียวได้ฉันดูแลตัวเองคนเดียวได้ฉันพยายามทุกอย่างด้วยตัวเองคนเดียวได้เลยไม่ค่อยอยากพึ่งพาใครนัก แล้วถ้ามองในกรณีแบบนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีเมษสำหรับชาวราศีธนูที่ประกอบอาชีพส่วนตัวเนี่ย ไพ่มันจะบอกในแนวทางไหนก็บอกในแนวทางว่าถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ย ไม่อยากพึ่งใคร หรือไม่มีใครให้พึ่งจริงๆเนี่ย คุณก็ถ้ามีปัญหาในเรื่องการงานนะผมแนะนำให้คุณปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์ในการทำธุรกิจถ้าสมมตินะสมมติในช่วงเดือนนี้ในช่วงเดือนธันวาเนี่ยถ้าคุณเจอใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในแวดวงธุรกิจการค้าที่คุณทำงานอยู่หรือว่าอยู่ในแวดวงเดียวกับธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยแล้วเขามีประสบการณ์มากกว่าหรืออายุมากกว่าหรือต่อให้ไม่อายุมากกว่าแต่มีประสบการณ์มากกว่าในการทำงานค้าขาย สมมุติว่าถ้าคุณสมมตินะสมมติยกตัวอย่างให้เห็นคือสมมติถ้าคุณเปิดร้าน ซ่อมรถเนี่ย อู่ซ่อมรถเนี่ย แล้ว คุณมีปัญหาคุณไม่รู้จะทำยังไงไม่ใช่แค่เปิดดูทาง YouTube อย่างเดียวนะมันเป็นปัญหาอย่างอื่นด้วยที่เรายังหาทางแก้ไขไม่ได้เนี่ยลองมองเพื่อนๆหรือว่ามองใครก็ตามแต่ที่เรารู้จักที่เขาประกอบอาชีพเดียวกับคุณเนี่ย แล้วเรารู้จักเขาเนี่ยลองถามเขาว่า เคยเจอปัญหาอย่างนี้ไหมจะแก้อะไรยังไงคือผมเชื่อว่าเขาจะให้คำแนะนำที่ดีกับคุณได้เดือนนี้เปิดใจหน่อยนะครับสำหรับการที่ว่าถ้ามีปัญหาแล้วคิดจะแก้เองเนี่ยคือผมอยากให้คุณเปิดใจหน่อยว่าเฮ้ยลองมองคนอื่นๆบ้างก็ได้ลองถามเขาบ้างก็ได้ปากแล้วพูดบ้างก็ได้นะครับคือไม่ใช่ว่าเก็บเอาไว้ทุกข์ใจอยู่คนเดียวนะครับในเรื่องการงานถ้ามีปัญหาอะไรลองปรึกษาคนรอบข้างดูได้นะครับผมว่ามีคนคิดที่จะพร้อมที่จะช่วยคุณโดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่าคุณหรือคนที่มีประสบการณ์ในการทำงาน ในธุรกิจแบบเดียวกับคุณเนี่ยที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเขาพร้อมจะช่วยคุณนะครับเนาะ เรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินเนี่ยพอหายใจหายคอได้คล่องหน่อยเรื่องการงานก็อีลุงตุงนางแต่เรื่องการเงินเนี่ยพอหายใจหายคอได้คล่องหน่อยแม้ว่าจะไม่มีไพ่ที่เด่นในเรื่องโชคลาภเช่นเดียวกับชาวราศีเมถุนแต่เมถุนเนี่ยมันมีไพ่บางใบที่ผมลุ้นให้ซื้อหวยไว้บ้างแต่ชาวราศีธนูเนี่ยไม่มีไพ่แบบนั้น ก็มีไพ่เรื่องการเงินทั่วๆไปนะครับแม้ว่ามันจะยังไม่ดีมากคือบอกตรงๆเลยนะว่าเรื่องไพ่เรื่องการเงินเนี่ยยังไม่เด่นเลย ไปเรื่อยๆมากกว่าธรรมดาธรรมดาอยู่แบบเรื่อยๆอาจจะมีบางช่วงบางช่วงบางจังหวะ ในบางสัปดาห์ด้วยซ้ำ ในเดือนมีนาเนี่ยที่มันมีเรื่องต้องควักจ่ายหรือว่ามีเรื่องที่ ติดขัดในเรื่องการเงินอยู่บ้างใช้คำว่าอยู่บ้างนะแต่ไม่ได้เป็นทั้งเดือน นะครับก็พยายามหน่อยละกันนะพยายามอดทนหน่อยละกันเนาะให้มันผ่านพ้นเดือนมีนานี้ไปนะคือถ้าผ่านเดือนมีนาเนี่ยเข้าสู่เดือนเมษาเนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างละและผมไม่ได้แค่พูดนะถ้าผ่านเข้าเดือนเมษาเนี่ยผมไม่ได้แค่พูดว่าให้กำลังใจว่า มันจะดีแล้วพอเข้าสู่เดือนเมษาจริงๆมันไม่ดีนะไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะอะไรผมถึงมั่นใจว่าเข้าสู่เดือนเมษาเนี่ยคุณจะมีเรื่องอะไรดีๆมากกว่าเดือนมีนาเพราะว่า ผมเคยพูดนะผมว่าผมเคยพูดอยู่เมื่อก่อนเนี่ยว่า ถ้าคุณเกิดเดือนธันวาเนี่ยนะถ้าคุณเกิดเดือนธันวาเนี่ย แล้วพอเข้าสู่เดือนเมษาเมื่อไหร่เนี่ยเข้าสู่เดือนหน้าสงกรานต์เมื่อไหร่เนี่ย ไม่รู้นะคุณเกิดเดือนธันวาวันไหนก็ตามแต่เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่ชีวิตคุณโคจรเข้าสู่เดือนเมษาเนี่ย มันจะมีเรื่องดีๆบางเรื่องเกิดขึ้น ไม่เรื่องความรักก็เรื่องการงานไม่เรื่องการงานก็เรื่องการเงินมันต้องมีสักเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ดีเกิดขึ้นสำหรับคุณ หรือว่าถ้าคุณคิดว่ามัน อยากจะได้แบบดีๆแบบประเสริฐเลิศล้ำแบบโอ้ยิ่งใหญ่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมันคงไม่ใช่ขนาดนั้นมันก็แล้วแต่บุญวาสนาคนแต่ผมรับประกันว่ามันต้องมีเรื่องบางเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้น ในช่วงเดือนเมษาสำหรับชาวราศีธนูเพราะฉะนั้นรอนิดนึงนะครับมีนาเนี่ย มันร้ายไหมมันไม่ร้ายแต่มันยังไม่ใช่ผมบอกเลยนะถ้าคุณหวังว่าเดือนมีนาเนี่ยจะต้องใช่สำหรับอะไรบางอย่างผมบอกไม่รู้นะคุณฟังหมอดูท่านไหนมาก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่ามันยังไม่ใช่ ผมคิดว่าเมษาต่างหากที่ใช่ นะครับโอเคเนาะขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบนะครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่เป็นไงเห็นเสื้อตัวนี้ไหม นี่ Love me หรือ Man you